สวัสดีครับ ผม tux muay thai สวัสดีครับอาจารย์ออย
สวัสดีครับ
เราจะวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการชกของ ซ้ายดาราตะวันฉายกับเหมิงหยางเหมิงหยางเพิ่งกด ใครมา
ชาโดครับ
ชาโดสิงห์มาวิน แต่ไฟนั้นผมมองว่าชาโดชนะขาดนะ
ครับ
ไฟนั้นผมมองว่าชาโดชนะขาดเลยถ้าไม่โดนลูกนับ
ครับ
ชาโดพลาดต้องบอกว่าชาโดพลาดแต่ชกได้ดีไฟนั้นชาโดชกกติกา
ครับ
kickboxing ครั้งแรกเนี่ยถือว่าทำหน้าที่ได้ดีมาก
ครับ
ออกอาวุธสวยงามโดยเฉพาะจังหวะแลกหมัดแต่ว่าอย่างว่าแหละเหมิงหยางเขาเป็นนักชก kickboxing
ครับ
มาทั้งชีวิตของเขา การแลกทีมึงทีเนี่ยความอึดถึกทนเนี่ยมันย่อมดีกว่า
อืม ครับ
ชาโดสิงห์มาวินนะครับก็ไม่ได้เสียหายไฟนั้นที่ชาโดแพ้ไป วันนี้จะเป็นการมาล้างแค้นให้กับชาโดสิงห์มาวินโดยตะวันฉายคู่นี้เขาก็บัฟกันไปบัฟกันมานะครับ
ครับ
การกลับมาในกติกา kickboxing ของตะวันฉายหลังจากเจ็บปวดหัวใจสุดๆที่แพ้น็อกนุยลี่ไป
ครับ
ก็เป็นตาบาปในหัวใจ ก็ขอไฟ rematch ขอไปเท่าไหร่เขาก็ไม่ให้ rematch
อืม
เพราะว่า นุยลิอยู่ในแผนการทำทีมของชาตรีสิทธิ์ยอดธงนะครับนุยลิเนี่ยเป็นหนึ่งในนักชกที่คุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงเนี่ยชอบ
ครับ
แล้วต้องการ ปั้นให้นุยลิเนี่ยเป็นแชมป์วันที่มาชิงกับซุปเปอร์บอล
ครับ
ผมไม่รู้นะในมุมมองส่วนตัวผมมองว่า เขาอะสนับสนุนโนยลิมากตอนที่มามอบเข็มขัดให้กับซุปเปอร์บอลอะไรเงี้ยปึ้งแล้วก็ดึงลงไปเฮ้ยเราดูทำไมบอสชาตรีทำแบบนั้นวะอันนี้มุมมองผมนะผมมีสิทธิวิจารณ์บอสชาตรีเพราะผมเป็นลูกค้าของเขาเราก็ดูแบบเรารู้แหละเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่เขาวางหมากอยากให้โนยลิเนี่ยมาชิงกับซุปเปอร์บอลและให้โนยลิเนี่ยโค่นซุปเปอร์บอลและเป็นแชมป์ในบ้านเป็นแชมป์ตัวจริงมูลค่าการตลาดของ
ครับ
ONE Championship ในประเทศญี่ปุ่นนี่คือจะพุ่งเลย
ครับ
ถ้าทุกคนชนะหมดวันนั้นมีโนยลิคนเดียวที่ไม่ชนะตามเป้าถ้าโนยลิชนะตามเป้าจบเลย
ครับ
แก๊งนั้นแก๊งญี่ปุ่นชนะขาดแล้วมูลค่าการตลาดสปอนเซอร์อะไรต่างๆชาวญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
จะสนับสนุน ONE Championship เพิ่มมากขึ้น
ครับ
เพราะคนญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบนี้ถ้าในรายการนั้นคนประเทศเขาไม่มีแชมป์เนี่ยเขาไม่ค่อยสนับสนุนนะครับแต่ถ้าว่าในรายการนั้นมีคนประเทศญี่ปุ่นเป็นแชมป์เยอะๆเนี่ยสปอนเซอร์จะมาเยอะ
ครับ
นะครับแผนการตลาดในมุมมองส่วนตัวผมมองเลยว่าคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงเนี่ยปั้น โนยลิให้ได้แชมป์มาก
ครับ
วันนั้นคุณชาตรีคงผิดหวังแหละเดินเดินขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เดินลงเวทีผมเห็นครั้งแรกตอนที่เขาทำกับน้องโอ
ครับ
ตอนที่น้องโอได้แชมป์ป้องกันแชมป์ที่ประเทศไทยเขาปึ้งแล้วก็เดินลงเลยคือไม่ได้แบบ congratulation กับแชมป์อะไรเงี้ย
ครับ
ไม่ได้มีการไอเซสึไอเซสึภาษาญี่ปุ่นก็คือการทักทาย
ครับ
มันเป็นมารยาทของสังคมญี่ปุ่นประมาณนี้ซึ่งไม่ใช่ผมแค่วิจารณ์คนเดียวนะคนญี่ปุ่นที่ดูเขาก็มองเอ๊ะทำไมบอสไม่ไอเซสึทำไมไม่คุยกับแชมป์หน่อยอะไรเงี้ยคือเขาจะปุ๊บแล้วก็เดินลงไปเลยเหมือนตอนที่น้องโอได้แชมป์ที่ไอป้องกันแชมป์ที่ประเทศไทย
ครับ
ครั้งนั้นผมสังเกตมาแล้วแต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่ไฟนี้ตอนที่ซุปเปอร์บอลมาชนะ โนอิริขาบ้านได้แบบอย่างสุดยอดสวยงามแบบประเภทว่าสอนมวยเลยเขาก็แบบปึ้ง
ครับ
แล้วก็เดินลงมีดราม่ามาว่าซุปเปอร์บอลโดนเข็มขัด
ฟาดปาก
ฟาดปากแตกอันนี้จริงไหมเท็จจริงแท้แค่ไหนผมไม่รู้นะแต่ได้ยินมาแว่วๆถ้าใครรู้ความจริงก็เม้นมาบอกผมหน่อยละกันเขาบอกว่าตอนที่บอสเอาเข็มขัดให้เนี่ยเข็มขัดกระแทกปากซุปเปอร์บอลแตกต่อยปากไม่แตกแต่มาโดนเข็มขัดแชมป์โลกกระแทกปากแตกอะไรเงี้ยมันเป็นดราม่าซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนอันนี้จริงเท็จเนี่ยเราไม่รู้นะแต่แค่ได้เห็นดราม่าผ่านๆมานะครับก็ประมาณนี้คือ
ครับ
สู้คือหลังจากที่แพ้นุยลี่มาเนี่ยผมเชื่อว่าตะวันฉายเนี่ยเขารู้ตัวดีว่าเขาสู้ได้
ครับ
แต่วันนั้นด้วยสภาพอากาศความตื่นสนามและตะวันฉายเนี่ยต้องเดินทางไปชกต่างประเทศเนี่ยเขาจะแพ้ตลอด
ครับ
ชกได้ไม่ดีตื่นสนามสภาพอากาศแล้วชกกติกาที่ไม่ถนัด
ครับ
หลายๆอย่างแต่เราดูวันนั้นอะตะวันฉายสู้ได้สบายโดยเฉพาะเตะซ้ายซ้ายยาวซ้ายยาวซ้ายยาวนะแล้วลูกถีบแต่อยู่เป็นไงโดนน็อกยังไงเราก็ยังงงว่าโดนน็อกได้ไง
ครับ
เรามองคนญี่ปุ่นเองวันนั้นก็มองว่าถ้า rematch อีกรอบหนึ่งอ่ะก็สู้ตะวันฉายไม่ได้แต่ก่อนเกมการชกนุยลิกับตะวันฉายหลังจากที่ตะวันฉายกดน็อก
ครับ
ซุปเปอร์บอลมาโอ้โหทุกคนบอกว่านุยลิสู้ไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ตอนที่มาเจอกันที่ญี่ปุ่นแต่ผลปรากฏว่านุยลิชนะน็อกตะวันฉายเฉยเลยมันพลิกเกมไปแต่พอวันที่นุยลิมาเจอกับซุปเปอร์บอลคนญี่ปุ่นก็บอกว่าซุปเปอร์บอลแพ้นุยลิแน่นอน
ครับ
สู้ไม่ได้อะไรเงี้ยมันกลับกันแต่กลายเป็นว่าซุปเปอร์บอลสอนมวย นุยลิใช่ไหมครับคือเราไม่สามารถมาเปรียบเทียบได้ไอ้คนนี้แพ้มาชนะมาอะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำได้ในกีฬามวยไทยใช่ไหมครับหรือว่าคิกบ็อกซิ่งก็ซุปเปอร์บอลก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วก็กอบกู้ชื่อเสียง
ครับ ครับ
ทีมมวยไทยได้นะครับกลับมาที่ ความแค้นของตะวันฉายนะครับ ตะวันฉายเนี่ยเขาอยากจะแก้มือกับ โนอิริมากนะแต่บอสก็ไม่ยอมเพราะบอสเขามีแผนการที่จะให้ โนอิริมาชิงกับซุปเปอร์บอลที่ประเทศญี่ปุ่นดังนั้น
ครับ
ตะวันฉายก็เลยไม่ได้มาชกที่ญี่ปุ่นด้วยในรายการนั้นนะครับไฟนี้เขาต้องมาเจอกับนักชกสุดแกร่งต้องบอกว่าแหมไม่เบอร์หนึ่งก็เบอร์สองแล้วรุ่นนี้ชั่วโมงนี้สำหรับเมิงหยางถามว่าฝีมือโคตรเก่งไหม
ครับ ครับ
ก็เก่งนะแต่ไม่ได้แบบสุดยอดอะไรเพราะว่ามันโคตรทน
ครับ ครับ
ตอนที่เจอกับ ชาโดโหโดนแต่ละดอกทั้งก้านคอทั้งหมัดแบบเต็มเต็มอ่ะมีอาการไหม
ไม่มีให้เห็น
ไม่มีให้เห็นไม่รู้ว่าเขากินอะไร สมุนไพรจีนหรือเปล่าโคตรแข็งแกร่งสำหรับเหมิงหยางนะถามว่าถ้าเป็นนักมวยทั่วไปวันนั้นเสร็จชาโดไปแล้ว
ครับ
นะทั้งเตะก้านคอทั้งต่อยสารพัดแล้วไฟเนี้ยมาเจอกับตะวันฉายแต่ตะวันฉายก็เป็นนักมวยที่เตะหนักต่อยหนักก็ต้องมาดู ไฟนี้ถ้าตะวันฉาย อยากชนะในมุมมองส่วนตัวผมนะเจอกับหลิวเมิงหยางนะ เหมิงหยางเนี่ยเขาเป็นบ็อกเซอร์
ครับ
เขาเป็น fight ไม่ใช่บ็อกเซอร์เขาเป็น fighter นะครับเขาจะชอบเดินเบียด เดินเบียด ต่อยไปเรื่อยออกอาวุธตลอดโดนมาแล้วไม่สะทกสะท้านคู่ต่อสู้สวนมาโดนยังไงเขาก็ไม่เจ็บไม่เป็นไรแต่เขาก็จะเดิน เบียดตัดตลอด ตัดลำตัวสลับใบหน้านี่คือสไตล์ของเมืองหยางเขาจะประชิดติดตัวเบียดตลอด
ครับ
แล้วคู่ต่อสู้ก็จะอ่อนกำลังไปพอพลาดปุ๊บ ไปยังก็โดนล่วงแม้กระทั่งนุยลิก็โดนมาละ
ครับ
ลูกนั้นใช่ไหมครับ ไฟนี้ตะวันฉายจะต้องชกรูปแบบคล้ายกับซุปเปอร์บอลที่สอนมวยโนยลิ
ครับ
ไม่ให้ หลิวเมิงหยางประชิดติดตัว โดยการมีหมัดแย็บ แล้วก็ถีบซึ่ง ตะวันฉายถีบได้ดีแล้วแรงแล้วหนักด้วยคือต้องมีระยะห่างไว้เลยอย่าให้หลิวเมิงหยางมาเข้าใกล้
ครับ ครับ
ถ้าหลิวเมิงหยางเข้ามาเข้าใกล้เมื่อไหร่คนที่จะโดนน็อกก็คือตะวันฉาย
ครับ
มีโอกาสโดนน็อกสูงเพราะตะวันฉายคางไม่ได้แข็งเพราะเห็นโดนนับโดนน็อกมาหลายครั้งแล้ว
ครับ
ถ้าโดนประชิดติดตัวเมื่อไหร่แลกหมัดมึงทีกูทีเชื่อว่าหลิวเมิงหยางแม่นกว่าตะวันฉายแน่นอนเพราะนั่นคืออาชีพเขาและมันเป็นเกมที่เขาถนัดแต่ถ้าเมื่อไหร่ต้องชกวงนอก
ครับ ครับ
ซึ่งหลิวเมิงหยางแทบจะไม่เตะเลย
ครับ
มีแต่หมัดพออยู่วงนอกเนี่ยอาวุธหมัดออกไม่ได้เนี่ยโดนแย่โดนแย่โดนแย่หวดขาหนักๆสลับเตะท่อนแขนแย่ๆหวดขาสลับถีบเตะอัดท่อนแขนพอจะเข้ามาเร็วก็ออกซ้ายออกขวาสไตล์ลำน้ำมูล
ครับ
พอคู่เข้ามาเร็ว กกออกมาเลยตัดลำตัวหวดขาเข้ามาเร็ว กดออกมาปุ๊บเตะต่อยเนี่ยออกซ้ายออกขวาเหมือนลำน้ำมูลเล็กซึ่งทำได้ดีถ้าตะวันฉายมีแบบนี้ผมเชื่อว่าชนะหลิวเมิงหยางขาดแน่นอน
ครับ ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ปล่อยให้ประชิดติดตัวตะวันฉายมีโอกาสโดนน็อก
ครับ
มีโอกาสโดนน็อกสูง แต่ถ้าเว้นระยะอย่างเงี้ยไม่ให้เขาเข้ามาเลยมึงจะเข้ามามึงก็โดนถีบมึงจะเข้ามามึงก็โดนหมัดแย็บ 1-2 เตะตัดแขน 1-2 เตะขามึงจะเข้ามาเร็วใช่ไหมออกข้างตบหมัดต่อยถีบ ถ้าทำแบบนี้ผมเชื่อว่า ชนะขาดเพอชนะน็อกด้วยเตะจนแขนหักอะไรเงี้ยเพราะตะวันฉายเตะหนักอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็แทงเข่าเข้ามาเข้ามา ถีบยังเข้ามาอีกปุ๊บเสียบเข่าอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าลืมนะ ที่แพ้หนุ่ยลี่ก็เพราะเสียบเข่า
ครับ
เสียบเข่าตะวันฉายกาดสูงๆด้วยนะอย่าเสียบแบบนี้นะ อย่าเสียบแบบนี้นะเดี๋ยวจะโดนหน้าเสียบแบบพวกญี่ปุ่นมันเสียบอะ เสียบโดยที่ไม่ต้องจับอะคือกาดต้องไว้สูงๆนะเฮ้ยผมไม่ได้ไปสอนแชมป์โลกนะแต่ผมเอาเทคนิคที่คนญี่ปุ่นมันเสียบกันมันจะยืนแบบนี้ตึงตึงตึงปุ๊บมันก็จึ๊กเสียบเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันจึ๊กเนี่ยมันเอากาดบังไว้มันไม่ได้เสียบแบบนี้ ที่ตะวันฉายก็โดนแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
เสียบปุ๊บเนี่ยบังคือมันมีจุดอ่อนของคุณเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อย่าใช้เลยดีกว่า
ครับ
เพราะกลัวโดนพลาดโดนหมัดอ่ะโดนเข่าอ่ะพอเข่าปุ๊บมันฮุกมาเลยปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นใช้ลูกยาวดีกว่าเกมนี้ ลูกถีบแล้วเตะอัดท่อนแขนสลับเตะขาเชื่อว่าถ้าเตะขาหลิวเมิงหยางบ่อยๆอ่ะผมเชื่อว่าเขาเจ็บ
ครับ
แล้วเขาจะเดินช้า เตะแขนบ่อยๆกำลังหมัดลดลง ก็จะเป็นเกมที่ตะวันฉายจะชกได้ง่ายขึ้นนะครับ ในรอบหนึ่งถ้าปล่อยให้หลิวเมิงหยางประชิดติดตัวเนี่ย มีโอกาสแพ้น็อกสูงเลยเพราะมันเป็นเกมที่หลิวเมิงหยางถนัด
ครับ
แล้วเก่งมากในการเดินตัด เวทีประชิดติดตัวไล่ต้อนเข้ามุม เข้าเชือกแล้วก็บดหมัดตัดลำตัวฮุกมึงบัง ลำตัวกูก็ฮุกขึ้นบนมึงบังบนกูก็ตัดลำตัวหลิวเมิงหยางทำได้ดี
ครับ
และแน่นอนว่าชั่วโมงนี้ถ้าไปแลกหมัดต่อหมัดตะวันฉายมีโอกาสแพ้น็อกสูงนะครับ ถ้าต่อยวงนอก อย่างที่ผมเรียนไปอีกรอบหนึ่ง ถีบ มีหมัดแยบสกัดเพื่อไม่ให้เขาเข้าใกล้ 1-2 แล้วหวดท่อนแขน 1-2 เตะขาเขาเข้ามาเร็วออกซ้ายออกขวาดักถีบดัก 1-2 ถ้าไม่จำเป็นอย่าใช้เข่านะ เพราะถ้าใช้เข่าเนี่ยโอกาส
เสียว
เสียวมากเลยกลัวพลาดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้สำหรับตะวันฉาย พีเค.แสนชัยมวยไทยยิมนะครับก็เป็นอีกนักชกหนึ่งที่เราชื่นชอบ
ครับ
แล้วก็ติดตามเชียร์เข้ามาโดยตลอดนะครับ ถ้าคุณฟังคลิปผมแล้วคุณเห็นว่ามันเป็นประโยชน์
ครับ
ก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันแต่ถ้าคุณเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่เรื่องหรอกมั่วอะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่านไปหรือว่าจะคอมเมนต์มาว่าผมก็ได้ไม่ว่ากันนะครับผมก็แค่เป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์นะครับถ้าเห็นว่าดีก็ขอบคุณถ้าเห็นว่าไม่ดีก็ปล่อยผ่านไปผม tux muay thai ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ